สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะดร.โก้วันนี้นะคะเด็กจิ๋วมีของฝากให้ดร.โก้ด้วย
สวัสดีครับ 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 โอ้ครับมีของขวัญอะไรครับเนี่ย
แต่ว่าวันนั้นนะคะที่เด็กจิ๋วไปเดินห้างนะคะถ้าเกิดดร.โก้ไม่ได้ดูคลิปเด็กจิ๋วที่ไปห้างค่ะดร.โก้อาจจะไม่รู้
ไปห้างไหนครับเนี่ย
ค่ะ เวสเกตมั้งค่ะ
เวสเกตโอเคโอเค
โอเคค่ะแล้วก็นะคะ ก็เด็กจิ๋วมีของฝากมาให้ดร.โก้หนึ่งอย่างค่ะ
โอเคครับ
เด็กจิ๋วไปเจอเด็กจิ๋วคิดว่าดร.โก้ต้องชอบแน่ๆเลยค่ะเด็กจิ๋วเลยเอามาฝากดร.โก้ค่ะ
ครับ โอ้
นี่ค่ะ
อะไรครับเนี่ย
เป็นปลาหมึกดำน้ำเป็นปลาหมึกจิ๋วดำน้ำนะคะ
ปลาหมึกจิ๋วดำน้ำเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูไหมดูหน้าตาเป็นไง
นี่ค่ะ
โอ้
เด็กจิ๋วจับแบบไม่ต้องให้ท่านผู้ชมไม่เห็นก็ได้นะคะ
โอเควิธีเล่นยังไงเนี่ยเดี๋ยว
เกี่ยว นิ้วเกี่ยววิธีเล่นไม่รู้ค่ะดร.โก้ถึงให้ดร.โก้เอามาเล่น
โอเคเดี๋ยวเราต้องโกอ่านกันวิธีทำ อ๋อเขาบอกว่าให้เอาไอ้ปลาหมึกเนี่ยนะไปดูดน้ำหน่อยดูดเข้าไปสัก2 ใน 3ของตัวมันแล้วก็ไปใส่ในขวด ที่มีน้ำ ขวดพลาสติก แล้วก็บีบขวดมันจะขึ้นลอยขึ้นลอย จมลงลอยขึ้นอะไรอย่างนี้ ลองดูเลยไหม
ลองดูค่ะดร.โก้ดร.โก้เตรียมแก้วน้ำอะไรเหรอคะดร.โก้รู้เหรอคะว่าเด็กจิ๋วจะเตรียมมาให้
โอเค ดร.โก้มีพลังจิตหรือเปล่าเห็นอนาคตหรือเปล่าหรือไม่ก็เราเตรียมกันมาก่อน <laughs> หน้าตามัน อ๋อ มันตัวนี้มันนิ่มๆเหมือนหลอดฉีดยาเอ้ยมันคือที่ ดูดน้ำนี่บีบบีบบีบ
ที่ดูน้ำแบบที่ทำขนมญี่ปุ่นเอง
ใช่แล้วเขาก็ทำแขนขาใช่ไหม
เฮ้ยมันติ๊กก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 ิ๊กน่ารักดีกิ๊กกิ๊ก
แล้วมีนี่ด้วย อะไรนะมีแว่นตาดำน้ำด้วยลองบีบดูดน้ำก่อนนะ
โอเค ตื่นเต้นนะ
ดูดน้ำ ดูดอีกหน่อย เดี๋ยวนะ
ถ้าเกิดดูดต้องดูดทีเดียวเลยค่ะ
เขาบอกว่าให้ดูด2 ใน 3เดี๋ยวลุงโก้เลยพยายามค่อยๆดูดเข้าไป นี่น่าจะได้นะ ดูลองปล่อยดูสิมันจะจมไหม โอเคลอยปริ่มๆแล้ว มันก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวขอดูดน้ำอีกหน่อยได้ไหมถ้าไม่อยากให้มันปริ่มเลยอ่ะมันจะได้บีบแล้วง่าย อุ๊ย <laughs> อันนี้ดูดน้ำมากไปฮะจมน้ำเลยนะครับต้องเอาน้ำออกหน่อยนะนี่น้ำมากไปหน่อย ลุงโก้ดูดน้ำมากมากเยอะไปอ่ะมันจมนะต้องบีบน้ำออกเห็นไหมตอนนี้น้ำมันเกือบเต็มหัวแล้ว ถึงแว่นแล้ว
มีนา
โอเคตอนนี้น้ำลงมาเหลือ ต่ำกว่า
เว้น
แว่นแล้วเราปล่อยใหม่ดิ โอเคโอเคเอาแล้วให้ปริ่มๆเนี้ยกันนะก็บอกว่าให้เอาไปใส่ใน ขวดน้ำ
โอ้
ขวดพลาสติกซึ่งลุงโก้มีขวดน้ำอัดลม ใช้หมดแล้วเนาะ
เหลืออยู่
โอเคแล้วคราวนี้ไปใส่ดูนะครับ
ขวดใหญ่มากเลยค่ะพี่เจโรกินขวดน้ำใหญ่เท่านี้ได้ภายใน1 วัน
ใช่พอใส่แล้วปุ๊บยังไม่ได้ต้องปิดก่อนต้องปิดให้แน่นก่อน
ใส่น้ำเต็มขวดเลยเหรอคะ
ไม่จำเป็นนะครับแต่ว่ามีใกล้ๆเต็มขวดมันก็จะได้แบบมีระยะให้จมลอยง่ายไง
จมลอยจมลอยไหนดูสิ
ลองบีบดิลองบีบไหวไหม
บีบไม่เห็นจมลอยจมลอย
ผมมันอาจจะใช้แรงเยอะหน่อยเดี๋ยวลุงโก้บีบนะ โอ้นี่ โอ้ใช้แรงเยอะเหมือนกันเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ไม่
เพราะว่า ไอ้ส่วนที่ลอยเนี่ยมัน ยังลอยเยอะไปหน่อยเข้าใจไหมคือเราถ้าได้ให้มันง่ายกว่านี้เราต้องดูดน้ำเข้าไปไหมหน่อยให้แบบมันจมปริ่มเลยอะปริ่มน้ำเกือบจะจมแล้วอะ บีบนิดนึงก็จมเลยอันนี้ต้องบีบแรงเหมือนกัน ลุงโก้ว่ามือเด็กอาจจะยากเหมือนกันนั้นเนี่ย โอเคนี่แต่บีบแล้วลงแล้วไหม
เก่งอ่ะดร.โก้ดร.โก้เก่งดร.โก้
อ่ะบีบแล้วเย่ลงแล้วเย่อ้าว
เฮ้ยอ๋อพอลงมามันจะกางหนวดด้วยค่ะ
ใช่ กลางหนวดไหม
กาง
กลางแล้ว นะปล่อยขึ้นละ
อู้ เก่งดร.โก้เก่ง้
โอเค เย
ค่ะขอจะคิวบีบด้วยได้ไหมคะ
แรงไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนเอานี้เดี๋ยวลุงโก้ขอ ดูดใส่น้ำเข้าไปหน่อยแล้วกันให้มันง่ายขึ้นหน่อยแป๊บนึงนะอันนี้เรา
โอเค โอ้จะเขียน
ดูดน้ำเข้าไปอีกหน่อยเนาะให้มันจมให้มันแบบลอยปริ่มมากขึ้นอีกเกือบจมเลยเห็นไหม รู้สึกไหมเหลือมันแตะผิวที่เหนือผิวน้ำมันติดเดียวเองเมื่อกี้มันออกมาเยอะเลยพอเรามันปริ่มน้ำแล้วใช่ไหมแล้วก็เอาไปใส่ในขวด
จมกว่าเดิมไหมคะดร.
จมปริ่มกว่าเดิมไหมเอ่ย เดี๋ยวก็รู้นะครับเนี่ยเดี๋ยวลองบีบดูนะ เจอเนี่ยหนูเป็ดจิ๋วบีบได้ด้วยอ่ะปล่อยสิ ปล่อยขึ้นอย่างนี้ดีเลยครับอันนี้ง่ายเลยอ่ะบีบขึ้นบีบลง
ปลาหมึกจะลงไปสำรวจใต้ท้องทะเล
อ๋อ
เฮ้ยหายใจจะไม่ออกขึ้นดีกว่าปูดปูด
โอเคโอเค
ถอดกันได้อยู่
ก่อนเลยลองดูดิกอดนี่โอ้ย โอเคโอเคกอดแล้วจมไปแล้วเอาปล่อยสิ
แต่ว่าดร.โก้ขามันจมมันลอยได้ยังไง
มันเป็นอย่างนี้ ตอนหนูบีบนะบีบทุบเนี่ย น้ำมันเข้าไปในข้างในหลอดเพิ่มขึ้นเข้าใจไหม เข้าไหมเพราะว่าพอบีบปุ๊บขวดมันปิดอยู่ใช่ไหม น้ำมันไม่มีที่ไปไหนเลยใช่ไหม มันก็ เข้าไปแทนที่ไอ้ส่วนหัวของไอ้ปลาหมึกอะที่มันมีอากาศอยู่หน่อยนึงอะมันเข้าไปในนั้นเลยพอเข้าไปปุ๊บปลาหมึกมันก็เลยหนัก หนักมันก็จมลงมาเลยพอปล่อยปุ๊บน้ำในทั้งน้ำที่อยู่ในปลาหมึกมันก็ออกมาข้างนอก เบาก็เบามันก็ลอยโอเคปะ
โอเค
เค
พอเข้าใจอันนี้พอเข้าใจง่าย
พอเข้าใจนะพอเข้าใจคือบีบแล้วน้ำเข้าน้ำออกในตัวปลาหมึก ทำงานเหมือน เรือดำน้ำจริงๆนะเรือดำน้ำก็ทำงานคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันลูก
เรือดำน้ำเหรอ
ใช่ใช่หลักการมันเหมือนกันเรือดำน้ำเนี่ยก็จะมีช่องที่แบบมีเก็บอากาศข้างในเหมือนกัน แล้วถ้าช่องนั้นมันใส่น้ำไปปุ๊บมันหนักใช่ไหมเรือดำน้ำก็ดำน้ำได้ แล้วถ้าเกิดเจ้าจะลอยขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีระบบที่ปล่อยแก๊สไปดันน้ำในท่อนั้นออกไปมันก็จะลอย คล้ายๆปลาหมึกตัวนี้เหมือนกัน
ปลาหมึกน้อยไปส่งของโอ้ส่งของเรียบร้อยแล้วขึ้นกลับขึ้นมาใหม่ได้
เด
โอ้นี่ก็บีบเจ็บมือเหมือนกันนะคะ
เจ็บเหมือนกัน <laughs> นี่เนี่ยดูนี่เห็นไหมลูโก้เก่งมาเช่น2 นิ้วเท่านั้น
ก็ใช้สองนิ้วด้วยนะ
ไหน2 นิ้วไหน
ไม่ไหวเจ็บเกิน
<laughs> นี่แต่ 2 นิ้วนี่
แต่แล้วก็
มือก็แล้วก็มือใหญ่ไงก็เลยบีบได้
ค่ะอันนี้ดีนะคะแต่มันแพงค่ะเด็กจิ๋วซื้อมาตั้ง200 กว่าบาทนะคะ
อ้าวเดี๋ยวมีวิธีทำแบบราคาถูกๆด้วย
อาจารย์ทำไมก็ไม่บอกเด็กจิ๋วก่อนล่ะคะ
อ้าวไม่รู้ได้ไงเด็กจิ๋วจะไปเจอตัวนี้ โอเคแต่เดี๋ยวมีวิธีทำเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปเนาะทำกัน
โอเคบ๊ายบายลาไปกันนะคะท่านผู้ชมท่านชมอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสวัสดี
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ